โอเคทุกคน เราก็กลับมาเกม Yet Another Zombie กันอีกเช่นเคยนะอะแต่ว่าไม่ใช่ Survival เพราะว่าครั้งนี้เราจะมาเล่นในโหมดของ Defender ถึงจะเรียกว่าเล่นในโหมดก็เถอะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือมันเกมของทีมงานเดียวกัน แต่ว่าเขาทำมาก่อนไอ้ภาค Survival ที่ผมเล่นไป ผมก็เลยเฮ้ยสนใจเกมเก่าของเขา ผมก็เลยจะลองเล่นดูหน่อย มันเป็นแบบ Defender ถ้าผมเข้าใจผิดคือ มันจะเป็นเหมือนคล้าย Bio Prototype มากกว่าก็คือ อันนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนับเวลาใช่ป่ะ แต่อันนี้จะมาเป็น wave นับเป็นกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ เกมอ่ะน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ก็ไม่ได้เล่นอะไรมามากมาย ไปลองซ้อมมานิดนึง ประมาณแบบ 2-3 นาที ให้พอรู้ว่าเกมเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ผมเชิญแขกพิเศษมา ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปผมเมื่อชาติที่แล้วอ่ะ ตั้งแต่ลงช่องแรกๆอ่ะ จะเคยได้ยินเสียงของคนคนนี้อยู่แล้วเว้ย ซึ่งคนนั้นก็คือน้องของผมเอง น้องดน
สวัสดีครับ
นี่เป็นแขกรับเชิญเพียงแค่คนเดียวนะ มันเล่นน่าจะห้องหนึ่งได้สูงสุด4คนนะ แต่ว่าเราเล่นคนเดียวโอเคป่ะ เราเล่นกัน2คนสบายแล้ว อ่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นไม่ได้เล่นเลย มันก็เนี่ยแหละ โหมดมี4โหมดอ่ะ ซึ่งเราก็ทำได้แค่เล่นโหมด default นะ ตัวละครมีอยู่4ตัว ที่เล่นได้ก็คือ The Guy The Girl The สว่านและ The Doctor ทำไมต้องเติม The ข้างหน้า โคตรตลกเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร ถึงมันจะปั่นๆหน่อย แต่เราเชื่อว่าด็อกเตอร์เราทำได้ ซึ่งเราจะเลือกเป็นโหมด Friend Only นี่เราก็จะให้เชิญ อ่ะ ก็เชิญไปเลยไง พูดก่อน โอเค ทุกคน แล้วก็นี่ เกมนี้ตอนนี้มันลดเหลือ 90% เหลือ 9.50 บาทนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากซื้อมาเล่นก็สามารถซื้อมาเล่นได้ เดี๋ยวลองไปดูตัวเกมเดี๋ยวค่อยไปอธิบายนู่นนี่นั่นในเกมเนาะ ก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมาถึงก็คือจริงๆนี่คือผมยิงผ่านคืนแรกไปแล้วนะ ก็คือมันจะสามารถซื้อของได้นิดหน่อยอะ แล้วเราซื้ออะไรไปแล้ววะ
นี่ไง รั้วไม้
เราซื้อรวมไปแล้วเหรอ
เออใช่ไหมอยู่
เอา
โอเค
แล้วไงอ่ะ มันหมุนได้ปะ หมุนไม่ได้
เรากด remove ได้อะเรากด remove ได้นะเว้ย
อ่ะมันก็คือซื้อรั้วไม้ได้แล้วเราเข้าใจผิดคือมันน่าจะอัปเกรดอาวุธของเราได้หรือเปล่าก่อน ไม่ได้เลยเอ๊ะ
น่าจะมีแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรือเปล่าอ๋อได้ได้ได้อ่ะกดเห็นไอ้แถบข้างบนป่ะกดคลิกไปเรื่อย
แล้วรั้ว
ไอ้แถบที่เป็น wooden carriage เนี่ยหรอวะ
อ๋อ
อ่า
ก็คือกดแท็บข้างบนแล้วกดค่อยกดคำว่า buy อ๋อ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
โอ้ยเกมเนาะ
เนี่ยแล้วก็มีคำว่าปืน pistol มี grenade มี chainsaw อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า เจนซอ Chainsaw 500 บาท
เราอยากจะมันตะบันหน้ามันกันเหรอวะ
เอาเดี๋ยวนะ
<laughs>
เราซื้อหรือยังใน chainsaw ซื้อไปแล้วสิแล้วมันอยู่เลขอะไรหรือมันอยู่ปุ่มอะไรเนี่ย เอากดเปลี่ยนปืนยังไงก่อนเนี่ย
ยังไม่ซื้อหรือเปล่า
เกมอย่างมึน
ยังไม่ขึ้นว่าลบเลย
ไม่แต่ว่าขึ้นไปแล้วไม่เหรอเหลือ2,300เนี่ยเห็นป่ะ
เออ
ขายเนี่ย
ว่ะเออซออยู่ในไอ้นี่ อยู่ในตัวสอง
อ่ะไม่เป็นไร เราเริ่มแบบงงๆไปคืนที่2เลยเผื่อมันต้องแบบอยู่ในเกมอ๋อมันใช้ลูกกลิ้งเมาส์
อ่า
Chainsaw ดิวะ เกมโหดๆ ก็ต้องคู่กับของโหดๆแล้วไม่มีอะไรเลยซอมบี้ก็เดินไปตี barrier โดยที่แบบว่ามึนๆนะนี่คือตัวละครเรา level up
อะละเราสามารถเลือกได้
ใช่มันจะแบบว่าให้เราเลือก ต้องเลือกอะไรวะ reload speed ไหมอ่ะ reload speed แล้วกันเราไม่รู้อะไรเรามั่วๆไปกับ reload speed นี่คือของโดนก็ให้เลือกแบบเลือกแยกกันได้ถูกต้องปะ
ใช่แยกกันแยกกันแยกกัน ก็กำลังคิดอยู่ว่าแต่ได้อยากได้เป็น regen มากกว่า เพราะว่าตอนนี้คือที่ไม่เลือก reload speed เพราะว่าเราใช้เป็น chainsaw อยู่เว้ย reload มันไร้ประโยชน์อะนะ
Reload speed มัน reload นะ chainsaw มีน้ำมันหมดแล้วมันต้องโหลดนะ
อ่าใช่ใช่แต่เหมือนกับมันระยะการใช้งานมานานเนี่ย
อ๋อพูดอย่างนั้นก็คงใช่ เฮ้ย
ก็เลยคิดว่าเอาเป็นเลือดก่อนก็ได้ regen ไว้ทีหลัง
Flamethrower ลดราคาด้วยเฮ้ยเกมนี้มีลดราคาด้วยโคตรเจ๋ง <laughs>
เฮ้ยเออว่ะ on sale เหลือ4,500
เอ้ย
what the fuck วะ
เออแบบ <laughs> มีของลดราคาด้วยเหรอเกมเนี้ย
เราไม่เห็นได้แล้วตอนที่ดูพี่นัทเล่นมันมี
โคตรตลกเลย เอา tie-in ช่องอื่นสบาย ซื้อไปเลย
เฮ้ยแค่นัดเฉยๆใครเขาจะไปรู้
ใช่พี่นัท
เออ
ซื้อไปเลยว่าล่ะ Flamethrower ฟังดูดี
ก็ได้นะ
เอาก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะเกมนี้มันไม่
อืมแต่ต้องซื้อกระสุนอันเนี้ยเรามีกระสุนอยู่นิดเดียวเองนี่ใช่ปะ ammo เราไม่มี ammo ซ้ำอะ ของ flamethrower
เอ๊ะ ต้องซื้อกระสุนด้วยเหรอ Buy ammo อ๋อเอ้าแล้ว chainsaw อ่ะ
ต้องดิ <laughs>
อ๋อ chainsaw ไม่ต้องใช้ ammo
น่าจะเป็นน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้นี่อ้วนลองเลื่อนไปดิมันไม่มีเขียนว่ามันต้องไอ้นี่นี่ว่าแบบต้อง buy อะไรอ๋อ chainsaw เป็นหักว่ะแบบเป็นหักฮอก
อ๋อเป็นไอ้บาร์ข้างบนใช่ไหม
เอออ่ะเราก็ซื้อ <laughs> คือเราซื้อมาแล้วนะเหมือนโดนหลอกขายเลยว่ะ <laughs> ซื้อ flamethrower มาแล้วต้องซื้อน้ำมันด้วยอ่ะตายแล้ว อ่ะ buy กระสุนสักหน่อยอ่ะ
ก็ซื้อไปอ่ะ อ่ะสักหนึ่งหนึ่งเองเหรอ
เอา มันอันละเท่าไหร่อ่ะละ200 บาทเลยนะ
200
อ่ะ6 7 8 9 10 อ่ะ10ก่อนเอามุ้งไปให้หมดเลย
อ่ะคันนี้ก่อนก็ได้คันนี้ก่อนก็ได้ อ่ะแล้วก็อยากเพิ่งใช้แล้วกันก็เก็บไว้วันหน้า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 แล้วกันนะ
ใช่รอไม่ค่อยไหวก่อนอ๋อแล้วเกมนี้มีความตลกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนมันนับสกอร์ด้วยรู้ป่ะ
อ้าวสบายแล้ว
มันนับสกอร์ด้วยแบบว่าถ้าเกิดยิ่งผ่านไปคืนได้เยอะๆอะไรเงี้ยมันจะได้แต้มเยอะแล้วแบบว่าไปสามารถเก็บแต้มอันดับโลกได้เว้ยทุกคน เดี๋ยวป่ะ เอ้าเฮ้ยคืนนี้มันจบง่ายจังวะหรือว่าจริงๆแล้วไอ้ chainsaw มันดีมากวะ
แล้วโอ้เผลอกดใช้ flamethrower ทำให้
โลกสูญหายเป็นหนึ่งจึกอะ
คือแต่ว่าเก็บกระสุนเพิ่มมามันก็เลยมีเพิ่มอะนะ
Auto turret Auto turret 6,000เราเก็บเงินซื้อ auto turret ป่ะ <laughs> ยังติดใจจากไอ้ ภาค survival อยู่
ก็จริงๆก็ได้นะแต่ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราต้องกด
เอ๊ะหรือว่าเราสมควรจะซื้อ barrier ก่อนวะ
ซื้อบังเกอร์ก่อนเออหรือเปล่า
บังเกอร์ก่อนก็ได้
ไม่งั้นมันก็เข้ามาแบบตีไอ auto turret แล้วปะ แบบชิลเกินไปหรือเปล่าล่ะ
อ่ะประมาณนี้ เดินเข้าเดินออกได้ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า
ว่าเล่นแผนเป็นแบบกระดานหมากรุกปะ การที่เราจะวางไอเนี่ยของอะเอาปะ
ก็ได้แหละกระดานหมากรุกแล้วก็เป็นเว้น auto turret หรืออะไรพวกนี้ข้างในก็น่าจะไหวอยู่แล้วเราก็เอาเสาตรงนี้เป็นตรงกลาง
เออใช่ไหม เออแล้วก็เออเสาเป็นใช่โอ้โห
เพราะว่าเสาอันนี้เป็นไฟเพียงแค่หนึ่งเดียวในเกมนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวลองเดินไปข้างๆให้ดูจะเห็นว่าข้างๆมันมืดนะเนี่ยนอกจากแบบไอส่วนของไอ้นี่ของเราแล้วอะมันก็จะมืดหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เอาเสาไว้เป็นตรงกลางกันแหละ
เฮ้ยเริ่มมีตัวใหม่ๆโผล่มาแล้วนะทุกคน
มีไอ้เจ้าอ้วนที่วิ่งเร็วกว่าไอ้เจ้าผอมไงไม่ใช่เหรอ
มันมีไอ้ไม่ใช่ไอ้กระดูกนี่เหรอวะ
เราเอา reload speed อีกปะล่ะ เหลือ movement speed ดีอ้าวเดี๋ยว
ตอนนี้เหมือนแบบว่าจะอยากได้ movement มากกว่า
ลืมว่ามันกดปุ๊บมันไปเลย เฮ้ยเรามีเงินหมื่นแล้ว auto turret
จะซื้อเหรอมันจะไม่พังใช่ไหมถ้าเราแบบรีบวางเกิดแล้วก็โดนตีอ่ะแบบ ไม่ก็ลองลดราคาปะล่ะ
รอมลดราคา
ไม่คือแบบอาจจะรอไปสักคือตอนนี้เราเองอะยังไหวเราเองยังไหวเนี่ยปะยังไม่ถึงขั้นที่ต้องการความช่วยเหลือไง
ก็ได้อยู่นะ อ๋อ ก็เข้าใจได้
อืมแล้วคือเราต้องซื้อกระสุนให้มันด้วย มันจะเป็นการเปลืองแต่แบบ
โอเคได้แค่คิดว่ามันต้องซื้อกระสุนด้วยเหรอ
ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่จำเป็นเลย
auto turret อ่ะ
อ้าวต้องซื้อสิ auto turret คือเราเอาปืนไปวางไม่พอ
อ้าวเหรอ
ถ้าจำได้อะมันเป็นแค่แบบมันเป็นแค่ป้อมเราอะเอาปืนไปวาง
โคตรซื่อบื้อเลยวะ
เพื่อให้ป้อมนั้นอะมายิง
<laughs> โคตรซื่อบื้อเลยวะ แล้วเราจะปืนอะไรไปวางเดีย
จะตอนนี้เรามีปืนพกอยู่นะเลย
เอ้าเอาปืนไฟยัดให้มันไปล่ะเฮ้ยแต่ถ้าเป็นปืนพกกับปืนพกมีกระสุนไม่จำกัดนี่ดน
ใช่ก็เลยบอกว่าปืนพกที่เรามีอยู่ป่ะล่ะ
ก็ได้อยู่นะว่ายิงบง
เนี่ยเขาเหลือครึ่งเดียวด้วยฉันจะบอกให้อ๋อกลับมาละ
ไม่นะเลือดเต็มอยู่นะ เอ๊ะหรือเปล่า
เพิ่งเต็มหรือเปล่า
หรือว่าเพิ่งเต็ม
ตอนแรกก็ไม่เต็ม เหมือนเออคงไม่ทัก แต่อย่างใด เมาส์อะ weapon to arm the turret
เมาส์ยังไงอ่ะ
แล้วเราเมาส์มันยังไงวะ
เมาส์ไงอ่ะ กดยังไงก่อน
อ่ะ
เมาส์อัพ weapon
เราลองกดคีย์บน
เกมตัวเกมมันไม่มีตัวเลี้ยวอะไรเลยนะ ไม่มีตัวเลี้ยวอะไรทั้งนั้น แย่ละ <laughs> หรือเรากดเริ่มไปก่อนไหมเผื่อแบบว่าในเกมมันจะเกิด
ไม่น่าใช่นะว่าจำได้ว่ามันให้วางก่อนนะ
มันกดเริ่มไม่ได้ด้วยนะ
เราลองรีมูฟดิ อ้าว
อ้าวโอ้กำลังกดปุ่มเริ่มซ้ำๆอยู่โอเค
อ้าว ว่ากำลังกดปุ่มรีมูฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันวางใหม่ได้ คิดว่า
เราแค่รีมูฟมันออกเลยไม่ได้มีอะไร
ใช่แล้วมันกดวางของไงว่าหรือว่ามันปืนพกมันยัดลงไปไม่ได้วะต้องเป็นปืนอื่นแต่ก็ไม่นี่
ได้จำได้ว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็น่าจะยัดปืนไฟลงไปได้ไหมเหรอ
มันเท ยัดอยู่ อืม
เออ
โอเคมันต้องการ health regen แบบจริงๆแล้ว
Health regen 2% ต่อวิเปอร์เซ็นต์เท่ากับไปเกมนั่นเลย
อืม
โอเคอ่ะยัดลงไปใหม่
And how to mount วะ
โอเค
รอแป๊บนะ
เอ้ยนี่ไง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  กดเลื่อนมาที่อาวุธเว้ยโดน
อ๋อได้แล้วใช่ไหม
กดเลื่อนมาที่อาวุธที่เราต้องการจะเมาส์แล้วก็กดเมาส์ลงไป
อ๋อ นี่คีรีเมาส์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นการเป็นปืนพกโง่ๆร้อยเมาส์
โอเค อืมแต่อันนี้
ก็จะสามารถแก้เป็นอันอื่นได้ด้วยนะ แต่ว่าอันอื่นมันก็เสียกระสุนบ้างแล้วก็ปืนพกไปก่อนก็ได้มั้งตอนนี้น่าจะไหวหรือว่าเราสมควรจะสร้างบังเกอร์เพิ่มดีวะ
สร้างบังเกอร์เพิ่มหน่อยดีไหมคือ
เริ่มกลัวมันจะแตก
จริงๆอันนี้เราก็ไม่ได้หนานะโอ้พูดตรงๆเลยคือแบบอย่างฟ้าเมื่อกี้โอ้ก็เกือบตายอยู่เหมือนกัน ก็เลยบอกต้องการ regen เพิ่มไง
วาง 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 วาง
ประมาณนี้ก็ได้มั้ง
คือกลัวมันใหญ่เกินแล้วมันจะไอ้นี่ป่าวะเราจะดูแลยากวะเอาประมาณที่โดนบอกแล้วเท่านี้แล้วกัน
อืมแล้วก็ดูคนละมุมก่อนนะอย่างเงี้ยแบบเดินแบบผัดกันอย่างเงี้ยป่ะ
น่าจะดีกว่า น่าจะได้อยู่ ไป
แต่ว่าในเดินจริงน่าติดเพราะว่าแล้วติดอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดินจริงติดแปลว่ามันวางทับกันไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ต้องวางแบบแยกหน่อย
คือความอย่างนี้เราก็จะเสียเลือดน้อยลง เพราะว่าเราเอ้ย
เฮ้ยหมา แบบหมาเลยอะ
จริงๆไอ้บังเกอร์นี่อันแทนละไม่กี่ร้อยก็
อะ โอเล่นมากอะดน
ตายไอ้เผา
ใช่โอเล่นมากข้างล่างจะแตก โอเนโอจะเก่งกว่านั้นหน่อยอะดนโทษที
หรือแบบ
ดนมันตี turret เราอยู่หรือเปล่า
นี้แม่ง
โอเคเรียบร้อยแล้ว easy ป่ะ นี่ไงโอ้ก็ตื่นแล้ว
เอา เล่นมาเป็นเหตุสังเกตได้และเอาจริงๆอ้วนเริ่มรู้สึกว่าไอ้ประกาศนี้มันโคตรมีประโยชน์เลย
เออรู้สึกอยากได้ปืนแล้วป่ะ อยากได้ปืนที่ดีอยู่นี้แล้วป่ะเอาไหนลดราคาบ้างวะ
<laughs>
Flamethrower ลดราคาอีกแล้วเอ้ยลดราคา ammo ด้วย เอา ซื้อสักหน่อยดีวะ
แต่เข้าให้ดูนะจริงๆข้างล่างอ่ะคือข้างบนมันมีเสาเว้ยทำให้แบบมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่ส่วนหนึ่งอะนะ
อ๋อข้างล่างคิดว่าดีกว่าใช่ปะ
อย่างเมื่อกี้ว่ากันง่ายกว่าเนี่ยปะถ้าลือเห็นนะเพราะอยู่เนี้ยมุมเนี้ยยังไงเสามันก็ไม่มีทางต่อจากทางขวาว่าได้อะ
อือฮะ เราเริ่มเลยระวังโม
เนี่ยก็ดูมุมอย่างนี้ง่ายๆเปล่า
โอ้ปั่นโดนพวกมันอยู่ป่ะ
ถ้าเลือดสาดแบบว่าโดน
ก็ตอบยากเหมือนกัน
เดี๋ยวว่ารอตีนให้แป๊บนึง
โดน
ไม่อย่างน้อยปกป้องบ้านเรา
จังหวะแบบนี้ ถ้ากันไม่ไหว flamethrower
เปล่าว่าเดินหมุนรอบตัวไง
โอเคเรียบร้อย easy สบายสบายอยู่มั้งนิดนึง
แล้วก็กันได้ ก็เอา health เพิ่มละไม่รู้ละใครจะว่าอะไรไม่รู้ว่าเอา health เพิ่มละ
เอาเลือดบวก 50% เลยไหม health point เนี่ย
<laughs>
น่าจะ เราก็ต้องวางบังเกอร์ใหม่ด้วย
จริงๆเดี๋ยวข้างหน้าเราเปลี่ยนเป็นบังเกอร์น้อยแต่แบบแข็งแรงขึ้นหน่อยดีปะ
มีได้ด้วยเหรอ
ก็นั่นไง armor บังไอ เป็นบังเกอร์
อ๋อ
electric bunker แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะ
เฮ้ยแต่ Electric Bunker ลดราคานะ
อ่า ไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวถือว่าเป็น spoil แต่ electric bunker จะบางกว่า armor นิดนึงแต่ว่ามี damage มั้งเดี๋ยวอะไรไส้ออกมาเนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้ละ
ลองดูไปก่อนเนี่ยวางไว้ตรงนี้อันหนึ่ง
ได้ดิ
เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเราสมควรจะเอาออกแล้วมาวางบังเกอร์อะแบบนี้แบบตรงเนี้ยเป็น electric ไง
อืมก็ซื้อสี่อันมาล่ะ
ใช่ซื้อ4อันแล้วมาวางรอบๆป้อมปืนให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็ป้อมปืนก็จะได้ไอ้นี่ก็จะได้แข็งแรงขึ้นในส่วนของป้อมปืน เพราะว่าเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
งั้นเราไม่วางมุมปิดไปอย่างนี้ก่อนว่าบางส่วนที่เราแบบเราดูแลได้ไม่ถึงนี่หรอปะ แบบอย่างบางมุมอะคือแบบก็ปิดไปเลยไหม แล้วแบบมีแค่ช่องให้เราขี่ก็พอ
อันนี้ก็จะต้องเดินเดินอย่างนี้เลยนะ
อืมแบบให้มันบังคับมาแบบเหมือนกับพอเราฆ่าตรงเนี้ยจนหมดอะเราค่อยไปฆ่าตรงอื่นก็ได้อะ แล้วเอาไอ้ตัวบังเกอร์อะส่งเวลา
เอออย่างนั้นก็ได้
ดีกว่าไหม
แล้วแต่ ไม่รู้เหมือนกัน เอาจบแล้วตอบแบบนี้
แล้วก็ ไม่ดีงั้นต้องรีมูฟอันนี้ เออ
ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดรีมูฟอันนั้นก็เอ้ยไม่แปลว่าอันเนี้ยต้องวางตรงนี้อีกหนึ่งช่องดิ
อืม
ก็มันจะได้ยังเดินออกได้แล้วก็ไม่ได้แบบว่าช่องเดียวเข้ามาตีบังเกอร์ไฟฟ้าของเราได้เลยไงไม่ใช่
เออว่ะใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ตอนนี้ไอ้ wooden นี่มันลดราคานะเราสมควรซื้อเก็บไว้ก่อนป่ะ
ก็ได้นะเพราะเราหน้าต้องใช้อีกเยอะแบบเอาตัวล่ออะ
<laughs> อะไรคือการที่แบบว่าเราต้องมานั่งจับจ่ายใช้สอยเหมือนแม่บ้านรอลดราคาว่า what the fuck ได้เหรอ
เฮ้ย เราไปเล่นในฮอลเดย์นี้ตอนที่โออยู่มอโอก็ทำอย่างนั้นแหละหาร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ลดราคาแล้วก็ไปกินอะ
ไอ electric จริงๆก็ลดราคานะเราซื้อเผื่อสัก4อันไหม5อันแล้วกันอ่ะ6 8อันแล้วกัน
อ่ะสบายแล้วที่เขากู <laughs> โลภมากลาบหมูนะเว้ย เดี๋ยวมันจะได้อร่อยเลย
6อันเอ้ยแล้วก็ลืมดูด้วยว่าวันไหน auto turret ลดอ่ะมันมีลดผ่านไปแล้วหรือเปล่าวะ
เฮ้ย Advanced Auto Turret ลดเหลือ9,000
เฮ้ย Advanced Auto Turret ลดจากเท่าไหร่มาวะ ของถูก
ลดจาก 12,000
ซื้อไปก่อนเลย
ลดมา 3,000อ่ะลดมา3,000
ถ้าอย่างนั้นเราก็รีมูฟอันเก่าออกแล้ววางอันใหม่ลงไป
แล้วเราไม่วางอันเก่าด้วยวะเราก็ใช้สองอันไปเลยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็วางอันเก่าด้วยไงแต่ว่าก็หมายถึงว่ามันอัน
อ๋ออันนี้คือแบบปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหม
นี้มันตรงกลางไงใช่
อ่ะโอ้มองว่าให้
งั้นเราก็ต้องไปเสริมด้านไหนสักด้านหนึ่งเปล่าวะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกแล้ววาง turret แม่งตรงนี้เลยแบบ easy เลย
งั้นก็ต้องวางข้างนอกเพิ่มเพื่อเพิ่มความ
แล้วก็
safety ให้อย่างน้อย turret มันก็ไม่ได้ถูกอะนะ
electric armor เอ้ย electric bunker ก็ยัดลงไป แบบนี้
ก็ต้องเสริมเตียงข้างบนแล้วเนาะ เฮ้ยกดผิดในมุฟ
เริ่มดูไอ้นี่แล้ววะเริ่มดูสิ้นเปลืองนิดนึงแล้ววะอะไร อยากให้แบบว่าพวกแบบปืนง่ายๆอย่างแบบ SMG ลดราคาจังเอา SMG ลดราคาพอดีไง เอานี่คือเราใช้จนเงินหมดแล้วป่ะซื้อไปเลย
เอ้ย มีเงินให้ใช้นี่ไม่ได้มีไว้ดอง
เมาส์ยัด
มีเอากูมาวันจับอะ
<laughs> น้องรักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องรัก
สบายเลย
หมดโอเคประมาณนี้ละกันใช้เงินไปก่อนเหลือแค่ 7,000 เฮ้ย shotgun ก็เซลอยู่อ่ะ
<laughs>
shotgun นี่มันดีไหม
สบายละ
ขอลองซื้อหน่อยดิ ขอ armor เอ้ยขอ ammo สักหนึ่งพอเอามาลองใช้
โอเค มาเดี๋ยวว่าดูแบบมุมบนให้ของ turret อะนะ
ได้โอ้ดูมุมล่างเอง
โอ้โห
โอ้โห shotgun
ไอ้เขาไม่เห็นไอ้ advanced turret ยิงวะ
เห็น
อย่างเวอร์อะ
แล้วไม่อยากจะบอก shotgun นี่แม่งคือแบบของจริงอ่ะ กระจอกจัดๆเลย หรือเปล่าวะหรือมันไม่กระจอกแล้ววะแต่เราแค่แบบ เห็นว่ามันดูลากงอกวะ เฮ้ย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  จะเกินไปหรือเปล่าก่อน ปั่นหน้าพวกมันให้หมดไปเลยเก็บของด้วยนี่ไง เรียบร้อย easy ผ่านสบาย รถกันไม่ค่อยดีไม่ต้องซื้อต่อเลย <laughs> ปล่อยไว้อย่างนั้นอะ
สวย
ลืมมันไปซะ
โอ้วางมาร์กเกอร์ให้เหมือนเดิม
ปืนพกก็มีลดราคา
<laughs> มันเราต้องซื้อด้วยเหรอวะ
<laughs> เออนั่นดิ
คำถามมันมีแค่นั้นอ่ะ
มันเกิด <laughs> มามีคนละอันอยู่แล้วไหมมันต้องซื้อเด้อ
เออ เติมให้
พวก turret ไม่มีลดเนาะ เฮ้ย Advanced Auto Turret ยังลดราคาอยู่อ่ะ
อยากซื้ออันมาละอันเมื่อกี้มันโคตรเจ๋งเลย
เอา
<laughs> บิวบิวหน่อย
ถามมาแบบนี้ วางลงไปแล้วก็ไอ้นี่อยู่ไหน SMG ยัดมันลงไปอ๋อไม่มันยัดอัตโนมัติ ถ้าอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเราก็มาแบบนี้ก็คือ Electric เนี่ย remove ก่อนแล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางปิดไปเลยไงวางบนมุมปิดไปเลย
นะงั้นว่า
แล้วก็ remove ตรงนี้ออกนิดนึงว่าจะได้เดินได้หน่อย
ใส่อย่างนี้ได้ปะล่ะ อ่ะงั้นไม่วางตรงกลางไว้อันอย่างเงี้ยเพื่อให้อย่างน้อยรอบมันมาตีก่อนปะ
นี่ไงใช่ จะต้องเป็นอย่างนี้ไงแล้วก็จะได้เดินขึ้นเดินลงได้เอ๊ะหรือเปล่าแป๊บนึงนะ
อย่างนี้จะไม่แข็งแรงหนักมากเลยนะ
ไม่แบบ
อ่ะแล้วอีกอันหนึ่งไงเขา
กดผิด
ปืนอีกอันอะ
แป๊บนึง แบบนี้มันจะเดินขึ้นเดินลงตรงนี้ได้ เราก็จะเดินไปปั่น ตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่า เอ๊ะยังไง
แต่จากประสบการณ์นะอันเมื่อกี้คือแบบแค่นี้มันไม่พอเว้ยจริงๆนะครับ
แต่อันนี้มันเดินออกไปไม่ได้นะ
ก็ ก็อาจจะวางไปอย่างนี้อะ
เอางั้นเหรอ
เออ อะไรอย่างเงี้ย จะได้อย่างน้อยแบบตีมันถ่วงเวลากว่าปะ
อย่างนี้ก็ได้ จะได้จี่ก็ได้
เนี่ยแล้วเดี๋ยวว่าดูมุมบนให้อ่ะ
แล้วอันล่างนี่มันเป็นปืนในนี่เลยน่าสงสารจังอะ เนี่ยเราก็ซื้ออันนี้ให้มันอีกอันหนึ่งก็ได้ว่า SMG อ่ะ เนี่ยเราก็ยัดลงไป ปาก
ได้แต่อย่าลืมซื้อกระสุนนะมีกระสุนเหลือเท่าไหร่อ่ะ
กระสุนหมดละ
อ่านี่ไง
โอเคมาไปคืนถัดไปกัน
ซื้อ20จะพอเหรอวะ
ไม่รู้
ก็ไม่พอยิงแบบขาดแน่นอนเพราะมันใช้กระสุนร่วมกันด้วย
นี่ไงได้ SMG Ammo แล้วจากพื้น ใช้ให้เราใช้ความสามารถในการเล่นแล้วก็จงใช้ดวงในการเล่นดีกว่า แค่นี้ก็ easy แล้ว อุ๊ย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  แตกนิดหน่อยละ
ข้างบนหมดละ
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ตอนนี้โอ้ว่าถ้าเราจะเล่นอยู่ในบังเกอร์นะแล้วเราใช้ chainsaw อยู่โอ้ว่าเอาเลือดไม่ก็ regen จริง
regen ว่าละโอ้ regen น่าจะดี
ๆโอ้เลือดไป
โอ้ regen แล้วกันแล้วแต่
regen ก็ได้
อันนี้คือใช้กระสุนหมดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยถือว่า
ว่าได้บอกไงว่ามันน้อยมากเลย
ไม่ค่อยดีว่ะ เอ๊ยยังไง
SMG เสร็จละ6 80เหรอ80นะ
ตอบยากเหมือนกัน เฮ้ย ไอ Advanced Auto Turret ลดราคาอีกแล้ว
หรือว่า เพราะว่า อันที่ยิงรัวอาจจะไม่เหมาะกับปืนอันนี้หรือเปล่า
เออเป็นปืนพก <laughs> ปืนพก
แล้วเราเป็นคนใช้ในยามคับขันดีกว่าไหมเพราะว่าให้มันยิงได้เรื่อยๆแบบดีกว่ากระสุนหมดแล้วแบบไร้ประโยชน์ทันทีอ่ะ
ก็อาจ จะต้องดูว่าอันไหนมันเป็นแบบ เป็นอันที่มันดีอ่ะ มันกดแบบว่าวางเหมือนวันที่แล้วไม่ได้อ่ะ เกมเนี้ย
<laughs> ไม่น่าได้นะ
แบบของเหมือนเดิมครับอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้อ่ะ แล้วมันวางแบบต้องเอาตัวไปเดินไปกดวางด้วยนะ
เหมือนก็สบายเลย
ความสมมาตรปะล่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องสามารถก็ได้อะ <laughs> สำหรับอ้วคือไม่จำเป็นแต่เดี๋ยวต้องวางเพิ่ม
โอเคสมมาตรละโอเคมาเรียบร้อย
เหมือนเดิมบนกับล่างไป
เริ่มได้เลย นี่คือพร้อมละ next night เฮ้ยวันนี้ตีแรงจัดเลยว่ะ ไอ้นี่แม่งแตกอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยมุมขวาบนจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาปืนออกมาใช้เอาปืนออกมาใช้
เคลียร์ไม่ทันเฉยๆอะไร
ไอ HP Regen นี่มันรีเยอะมากเหมือนกันนะพูดไปอ่ะ
ว่าใช้ตัวล่อแบบออกไปเลยอะ
อุ๊ยโอ้โห
<coughs>
แตกยู่เลยว่ะ
เพราะว่าต้องซื้อแบบเป็นไอ้นี่แล้วอะ มือแต่มันแพงมากนะเว้ย เดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลาวะแต่ว่าเราซื้อแบบเป็นปืนแทนดีปะ
อันละพันน่ะซื้ อแล้วเป็นไงวะ ขอลองซื้อ armor ดูมันหนึ่ง
ได้ ไว้วางไว้ใกล้ๆหน่อย
อ๋อหน้าตาแตกต่างกันตรงที่เป็น <laughs> มีแค่อันเดียวโอ้สบาย
แล้วก็อย่างที่ว่าแหละเราซื้อ wooden ไปก่อนเราซื้อเน้นซื้อปืนที่ดีขึ้น จะได้ข้ามมันเร็วขึ้นแทน
เฮ้ยปืนพกลดราคาเหลือ75 บาทแล้วตอนนี้
เอ้ยมันลดตลอดเดี๋ยวเขาอย่าไปหลงกล
<laughs>
<laughs>
ฟีสกัน
ทำให้เฉื่อย
เราเอาฟีสกันปะล่ะ
แก้มันเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ถ้าเกิดเป็นไอ ก็แพง
คือโอ้ไม่ได้วางเป็น pattern ขนาดนั้นเขาก็ทำใจนะว่าขี้เกียจวางเป็น
เอ้าแล้วมันม
pattern
ีอันนึงเป็นโคอันนึงเป็นฟีสนี่มันคือมันแตกต่างไงวะ
เฮ้ยอันนึงแช่แข็งอันนึง slow ไม่น่าใช่นะมันโง่หาเหรอวะเกม ขอร้อง
ไม่รู้มีสองอันลดราคาทั้งคู่เลย อันนึง 9,000 อีกอันนึงตั้ง 13,000
แต่ให้รู้คือตอนนี้ไอ้แค่นี้มันไม่พอ
เอ้างั้นเอาอัน 13,000 มาละแพงกว่าน่าจะดีกว่าสมองกวงเลยละ
<laughs> ทุนนิยมระบบทุนนิยม
ระบบทุนนิยมแต่ว่ากระสุนมันถูกกว่าไง
ว่าน่ะ
คือปืนแพงกว่าแต่กระสุนถูกกว่าในระยะยาวน่าจะดีกว่าป่ะ
ว่าขออนุญาตเติมแบบเยอะๆเลยข้างบน
ยัดลงไปเลยนี่ไงเห็นป่ะ
แม่ งไม่ไหว
โคตรหล่อโคตร smart
ก็จริงๆโอ้ว่าถ้าจะซื้อแบบเราเก็บเงินซื้อเลเซอร์ดีป่ะโอ้ว่าเลเซอร์เป็นทางเลือกที่ดีมาก
ได้ดิวะไปวันพรุ่งนี้เราต้องเก็บเงินซื้อเลเซอร์ให้ได้ แล้วเมื่อไหร่บังเกอร์ธรรมดามันจะลดราคามันไม่หวั่นลดราคาเลยว่ะไอ้ wood bunker
ๆเฮ้ยเราอยู่150จะได้ป่ะ
แต่จริงๆตอนนี้มันลดราคาถูกอยู่นะไอ้ electric อ่ะ มันแบบลดเหลือ1,000 เดียวเองนะ1,100อ่ะ
ซื้อตุนดีกว่าปะล่ะ เฮ้ย
เราซื้อได้แค่5 อันน่ะคือจะบอกว่าถึงจะบอกว่าตุนนะแต่ก็ได้แค่5 อัน
ก็อย่างก็ได้5 อันนะเว้ย
โอเคพูดอย่างนี้จัดแม่งไว้ให้หมดเลย
<laughs>
<laughs>
แล้วเราก็มีฟอร์8 อันไงอ๋อ ก็สวยอยู่
ไป ข้างล่างบางหน่อยแต่ว่าน่าจะไหวอยู่
เฮ้ยมีตัวเพิ่มชิบหายแล้วว่าโดนดัก ตัวเที่ยแบบนี่รอดเฉย
เอาเดี๋ยว
มีเนี่ยหมานรกอะชื่ออะไรนะลืมชื่อเฉย
มันชื่อนี่ไงเคเบลอส
ใช่เหรอวะไอหมาสามหัวไม่ได้ชื่อนี้ดิ
มาสามผมชื่อเคเบลอสนั่นแหละโดนว่าติดกลางดงว่าตายชิปกายแล้วข้างล่าง
ยิบก่ายแล้วข้างบน
เอาชิปกายแล้วเราแพ้
เอ้ยโอ้เราต้องซื้อ
เอา ง่ายจังอะ
restart ปะ restart ปะ
ไม่คือจะบอกว่าคลิปแรกเราจบแค่นี้แหละ คือก็มาเล่นให้ดูกันก่อนว่าเกมมันเป็นยังไงเนี่ยคือเกมมันเป็นเกมแบบแนวอย่างนี้แหละเราโคตรซื่อบื้อเลยป้อมปืนเลยเหลือครบ3อันเลยปกป้องป้อมปืนเพื่อป้องตัวเองใช่ไหมโคตร smart <laughs> ใช้ได้ โอเค ก็อย่างที่ว่าไปเกมแล้วมันยิงไม่หยุดด้วยนะ เนี่ยไอโค
การจะฆ่าให้หมดเลยดิ
อันนี้มันคือโคกันที่พูดถึงไงเห็นว่าที่ยิงอยู่กลางหน้าจอนั้นนะ
โอมยังไงดูไงก็ electric กัน
อ่ะช่างมัน
ดูไงแล้วก็ electric
ต่อไปจะซื้อฟีดแล้วฟีดน่าจะดีกว่า ดูจากอาการนะ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็เล่นให้ดูแค่นี้แหละเป็นเกมนัวๆนะสนุกดี ก็เพราะฉะนั้นก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเล่นกับใครก็สามารถติดตามรับชมที่ช่อง Gunpaoder เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเมื่อไหร่จะหยุดยิงวะเนี่ย